สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรืองชาแนล2513 ก่อนอื่นขอฝากพี่น้องนักสะสม ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะ และขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจกับทางช่องของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้สาระความรู้ เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคานะคะ ก่อนเก็บสะสม มีลักษณะแบบไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาประกาศรับซื้อธนบัตร 20 บาท รัชกาลที่ 10 มีลักษณะแบบไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ต่อไปให้แอดมินวุฒินันท์ให้รายละเอียดต่อไปนะคะ
ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ นะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการฮะที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี B08 B09 B10 B11 B12 B13 B14 B15 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ยังเปิดรับซื้ออยู่นะฮะ นะครับ ท่านพี่น้องนักสะสมท่านใดมีเหรียญตาม B ที่บอกไว้นะครับนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับทางช่องเราซื้อจริงนะครับขอให้มีตามคลิปนะฮะ นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูช่วงแนะนำนะครับช่วงแนะนำวันนี้นะครับเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาเล่นหากันแล้วนะครับ นะ แนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ รู้จักลักษณะเหรียญที่มีราคาเล่นหากันนะฮะจะได้เก็บสะสมถูกนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ นี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะครับ เหรียญ50 สตางค์นะครับเหรียญ50 สตางค์นะครับกาญจนาภิเษกนะครับ นะฮะ ด้านหน้านะครับเป็นพระพักตรงนะครับเป็นพระพักตรงนะครับ นะครับเหรียญนี้มีคุณสมบัติแปลกนะครับแปลกตลกนะฮะนะครับ นะ เห็นไหมครับ พระเศียรเกือบตรงเกือบสลับเห็นไหมครับพระเศียรเกือบสลับเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับมีราคาเล่นหากันนะครับ นะ ปกติแล้วเหรียญวาระนะครับก็เคยบอกหลายหนแล้วนะครับเหรียญวาระทั่วไปไม่ว่าจะเป็นกาญจนาภิเษกนะครับด้านหัวด้านก้อยนะครับจะหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ แต่เหรียญนี้นะฮะหันสลับกันนะฮะเกือบตรงนะครับหันสลับกันเกือบตรงนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้มีราคานะครับ นะฮะ มีราคาเล่นหากันตามเพจ Facebook นะครับนะฮะ มีการซื้อขายกันนะให้เห็นกันอยู่เป็นประจำนะครับ นะครับ นะครับนี่คือลักษณะเหรียญที่เรามาแนะนำวันนี้นะครับ นะ พบเจอนะครับไม่ว่าจะชนิดราคาใดนะครับถ้ามีพระเศียรสลับแบบนี้นะครับมีราคานะครับ มีราคานะครับ นะ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่สุคนนะคุณพี่ปีชานะครับ นะ คุณพี่พันษานะครับ นะคุณพี่สมพงษ์นะฮะ คุณพี่อมรรัตน์นะครับ นะคุณมะหลีนะครับ คุณพี่บุญรอดนะครับ และ FC อีกหลายๆท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะไม่ว่าจะเป็นคุณน้องเจนจีลาคุณน้องวิไลลักษณ์นะครับคุณน้องไอด้านะครับ นะคุณน้องธนบัตรไกรแก้วนะครับนะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับเหรียญที่มีราคาเล่นหากันนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องรุ่งเรือง ชาแนล2513นะครับวันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ
ครับนี่คือเหรียญ 1บาทนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่ 9นะครับ
เหรียญ 1 บาทปี 38นะครับ
นะ เหรียญลักษณะนี้ก็มีราคาเล่นหานะครับ
ที่มีลักษณะเป็นพระเศียรตรงนะครับเห็นไหมครับ
นะ เหรียญลักษณะนี้คือพระเศียรตรงนะครับเห็นไหมครับ
ลักษณะนี้นะครับ
พระเศียรตรงนะฮะ นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เหรียญแบบนี้มีราคาเล่นหากันนะครับ
วันนี้นะครับช่องรุ่งเรืองชาแนล2513นะครับวันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ
นะฮะ
เหรียญ
นี่คือเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับด้านหัวด้านก้อยปกติแล้วจะหัน
1 บาทปี 38นะครับ ที่มีลักษณะเป็นพระเศียรตรงนะครับ
สลับกันแต่เหรียญนี้นะครับหันตรงกันนะครับด้านหัวด้านก้อยนะครับมีราคานะครับ
เห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะครับ
นะฮะ ครับเดี๋ยวมาดูช่วงรับซื้อวันนี้นะครับมาดูช่วงรับซื้อวันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับไปกันแบบไวๆนะครับ นะฮะ ไปกันแบบไวๆวันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับธนบัตรนะครับ ชนิดราคา20 บาทนะครับ นะ ของรัชกาลที่10นะครับ เห็นไหมครับ ดูตามภาพตามคลิปเลยนะครับ ลักษณะธนบัตรด้านหน้าเห็นไหมครับ คำว่า20 บาทนะครับจะตัดเกินขึ้นไปด้านบนเห็นไหมครับ เกินขอบขึ้นไปด้านบนนะ เกินไปเกือบเซนเลยนะครับเกือบเซนเลยนะครับ นะมีชนิดราคาบอกทั้งสองข้างเห็นไหมครับ นะครับ นี่คือลักษณะ เกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นะลักษณะแบบนี้นะครับทางช่องของเรานะครับ นะยินดีรับซื้อนะครับ สภาพสวยๆไม่มีรอยพับนะไม่มีติดเหลืองไม่มีรูนะฮะ เราให้ราคา 2,000 บาทนะครับ นะให้ราคา 2,000 บาท นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหน้าจะชัดเจนเลยนะครับ ลักษณะตัดแบงค์ผิดพลาดนะครับ นะตัดแบงค์ผิดพลาดนะครับ มีเนื้อเกินชนิดราคาขึ้นไปแถบด้านบนนะฮะ แถบด้านบน แบบชัดเจนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะ เป็นที่นิยมเล่นหากันนะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอนะครับ คิดจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็ส่งรูปมาประเมินราคากันทางไลน์นะครับ นะ ID ไลน์ของเราก็คือ1811นะฮะ BANG นะครับ หรือจะเก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้นะครับยินดีนะครับนะฮะ อนาคตข้างหน้ามีราคานะ ครับ นี่คือเหรียญธนบัตรนี่คือธนบัตร ที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ นะฮะ แบบชนิดราคา20 บาทนะครับ ของรัชกาลที่10นะครับ ผมถึงบอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นรัชกาลใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์แบบไหนหรือธนบัตรก็มีการผิดพลาดได้เช่นเดียวกันทั้งหมดนะฮะ นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเห็นไหมครับขอบด้านบนนะฮะ เห็นไหม ขอบด้านบนจะเห็นได้ชัดเจนเห็นไหมครับ นะ จะมีตา20 บาทเป็นเลขไทยนะฮะ เป็นเลขไทยอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ นะ นั่นคือลักษณะขอบตัดเกินนะครับขอบตัดเกินนะครับ นะ ด้านหน้าด้านหลังนะเกินทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะ พบเจอส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับ ทางช่องเรายินดีนะครับรับซื้อนะครับ นะ ไม่ว่าเหรียญหรือ ธนบัตรนะครับ ที่ทางช่องของเรายังประกาศรับซื้ออยู่นะครับถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับ ส่งรูปเข้ามาประเมินราคาเลยนะครับ นะส่งรูปเข้ามาประเมินราคาเลยนะครับขอให้มีตามภาพตามคลิปนะที่ประกาศรับซื้อนะครับ รับประกันนะทางช่องของเรานะครับ รับซื้อจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องธนพัฒน์ชาแนลหรือรุ่งเรืองชาแนล2513นะครับ นะถ้ายังประกาศรับซื้ออยู่นะมีตามภาพตามคลิป นะยืนยันรับซื้อจริงนะครับ นะรับซื้อจริงนะครับ ครับสรุปว่าวันนี้นะครับเรามาประกาศรับซื้อนะครับธนบัตรชนิดราคา20 บาทนะครับของรัชกาลที่10นะครับของรัชกาลที่10นะฮะ ที่มีลักษณะตัด ธนบัตรเกินนะครับตัดธนบัตรเกินนะครับ นะ ลักษณะ เหมือนกับตามภาพตามคลิปนะฮะ ทางช่องเรายินดีนะครับให้ราคา 2,000 บาทนะครับสูงสุดนะครับ นะ ธนบัตรต้องไม่มีรอยพับนะ ต้องไม่ขาดไม่มีรูไม่ติดเหลืองนะครับ นะ นะครับยินดีนะครับยินดีรับซื้อ นะครับและการส่งรูปมาประเมินราคานะครับ เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำนะครับ ให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับนะไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลหรือส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ให้ส่งมาตามเวลาที่บอกไว้นะครับ ทางช่องของเรายินดีนะครับประเมินราคาให้นะครับ แล้วตอบทุกคำถามนะที่สอบถามเข้ามานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะฮะ และ FC ทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะฮะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ นะร่ำรวยเงินทองนะทุกคนทุกท่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ